สวัสดีค่ะจากยายสนชีวิตในฟินแลนด์นะคะพี่น้องจ๋าถ้าเห็นยายสนแต่งตัวอย่างกันนี่ก็ไม่ต้องสงสัยพี่น้องเอ้ยทุกวันทุกปีก็ยายสนได้แต่ลงคลิปที่ว่ายายสนทำงานเนาะพี่น้องจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้ก็ยายสนขอสักคลิปเถอะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ขอสักคลิปเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มากับความฝันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง พี่น้องที่เคย เอฟ ซี ที่เคยเข้าดูเด้อค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะที่ยายสนทำคลิปว่าทำนายฝันเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ายายสนก็ฝันอ้าวงวดที่แล้วเสียดายเนาะพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าที่ว่ายายสนฝันว่าช้างไล่คุ้มยายสนนะยายสนก็ฝันว่าช้าง ช้างสองตัวช้างสองตัวเราไล่คุมยายสนว่ามันดัดมีผู้หญิงสองคนเนาะพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าอืม ยายสนฝันว่าช้างไล่คุ้มยายสนที่นี่ยายช้างมันมีสองตัวยายสนก็ไปตีเก้าเก้าพี่น้องเอ้ยนี่แหละเขาว่าเลขออกแล้วมันตีถูกเขาว่าเลขออกแล้วมันตีถูกก็แม่นยายสนนี่แหละไม่ใช่ใครหรอกพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าอันนี้ยายสนก็มาทำแนะแนวทางเด้อพี่น้อง แนะแนวทางแล้วก็มาทำเพื่อความบันเทิงสู่พี่น้องเด้อพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าเพราะว่ายายสนฝันมายังไงยายสนก็เล่ามาอย่างกันนั่นพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าก็แล้วแต่พี่น้องจะเอาไปพิจารณาญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเอ้ยหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้หรือว่าจะซื้ออะไรยังไงก็แล้วแต่พี่น้องเนาะพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าชอบถึงเอารักถึงเอาถ้าออกก็ดีไปถ้าไม่ออกก็อย่าด่ายายสนนะคะทำความเข้าใจกันไว้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่ายายสนฝันมายังไงยายสนก็มาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าเออก็อย่าว่ากันเด้อเนาะพี่น้องจ๋าก็อย่ามันก็จะได้มีเรื่องคุยกันเนาะพี่น้องเอ้ยมันก็จะได้มีเรื่องมาคุยมาเล่ากันฟังเนาะพี่น้องเอ้ยเออได้เล่ากันฟังเนาะแล้วที่นี่ยายสนฝันเที่ยวที่แล้วป้า ไปแต่ว่าปะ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 เนาะพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าเออไอ้ช้างยายสนก็ตีให้แต่พี่น้องเก้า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 ไอ้ตัวตะของก็เป็นสีไปตีมากโพดยายสนถึงบอกว่าพี่น้องเอ้ยให้พี่น้องจับจุดเอาที่ยายสนบอกยายสนเล่าความฝันน่ะ ให้จับจุดเอาเองพี่น้องให้จับจุดเอาเองอย่าเอาให้ที่ว่ายายสนตีเป็นตัวเป็นตัวให้เราให้มาจับคู่กันเอาเองพี่น้องอย่าเอาตามที่ว่ายายสนรักยายสนชอบพี่น้องเอ้ยยายอือให้ตีเอาเองพี่น้องให้จับเอาเองยายสนฝันเห็นช้างยายสนบอกว่าเออช้างสองตัวมันจะเป็นเก้าเก้าไหมพี่น้องตัวยายสนเป็นสี่ไหมงวดที่แล้วนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยที่นี่ยายสนกับมันมีสองคนยายสนก็ไปตีสี่สองสองสี่เก้าเก้าอะไรอย่างกันนี่พี่น้องเอ้ยถ้าจับใส่กันก็เออมันไม่ยากดอกเลขออกแล้วถูกพี่น้องตีถูกไม่ใช่อะไรดอกเอาเออเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องเอ้ยอย่าว่ากันเด้อเออ ที่นี่ยายสนก็ฝันอีกแล้วยายสนว่าตอนนี้ยายสนรีบรีบพี่น้องยายสนรีบอะไรพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า ยายสนรีบทำงานฝีมือค่ะทำไอ้ไอ้ไอ้พวงคริสต์มาสมันจะถึงคริสต์มาสแล้วยายสนก็เร่งนี่แหละเห็นไหมไม่ได้รับไม่ได้นอนพี่น้องเอ้ยเข้าบ้านมาก็ดึกแล้วเนาะเออตื่นแต่เช้าอีกเออวันนี้พอก็จะมาทำไอ้คลิปให้พี่น้องเพราะอะไรสามีออกไปข้างนอกต้องรีบปกติยังไม่อยากจะตื่นนะพี่น้องเอ้ยอยากจะนอนแต่ว่าก็ฝันดีพี่น้องเอ้ยก็เลยคิดถึงพี่น้องเพราะว่าพี่น้องบางคนก็รอยายสนเนาะพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋ายายสนเอ้าไม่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 พูดยาวแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพี่น้องจะรำคาญเนาะพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าเอาอย่างกันนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนเมื่อคืนยายสนฝัน ฝันว่าเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยจะกับฝันไอ้สอนสรอใส่แลยายสนในฝันสรอใส่แลเด้อฝันพี่น้องฝันว่าเด็กน้อยมันวิ่งตามกันพี่น้อง เด็กน้อยมันก็เด็กน้อยจริงๆเด้ถามเขาน่ะนะเออเด็กน้อยมันวิ่งตามกันมันหนีตามกันเขาก็ไปตามยายสนมาเออมาช่วยพูดช่วยคุยเรื่องปะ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 ตอนมันที่หนีตามกันมันไม่ได้มาบอกยายสนเนาะพอดีมันหนีตามกันหรอกไปตามยายสนมาช่วยคุยพี่น้องเอ้ยก็ถามมาเด็กน้อยว่าพวกเธอน่ะอายุกันเท่าไหร่ ว่าเด็กน้อยมันบอกว่าอายุสิบสามปีว่าเราว่าพี่น้องเอ้ยจำเอาเด้อเออจำเอาเขาบอกว่าเขาอายุสิบสามปียายสนในฝันกับสรอแสดงอยู่เนาะโอ้ไปถามเขาปะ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 อายุสิบสามปีแต่พวกเธอยังเป็นอยู่นี่ว่าเราว่ายายสนก็ได้พี่น้อง ยายสนอายุสิบสามปียังแก่พาโดดน้ำตามตามอยู่ในฝันพี่น้องเอ้ยเออทำไมไปไปหาต่อว่าเด็กน้อยว่าอายุสิบสามปีพวกเธอยังเป็นอยู่นี่ว่าเราว่าโอ้ไปใหญ่ละยายสนเลย <laughs> แล้วที่นี่ ยายสนถามอายุสิบสามปีแล้วผู้ชายน่ะอันอันแต่ผู้ชายเด้อพี่น้องเอ้ยมันว่าอายุสิบสามปีแต่เด็กน้อยผู้ชายมันชูชูบอกว่ายังกันนี่เด้ว่าสิบสามปีแต่มันชูอันชูอัน เด็กน้อยเขาทำยังกันนี่เออไม่ใช่อันนั้นเด้อเขาชูที่นี่ยายสนมาตีเป็นหวยเด้เด็กน้อยมันบอกว่าอายุสิบสามปีแต่เขาชูยังกันนี่ยายสนก็เลยมาตีเป็นว่าเด็กน้อยผู้ชายน่ะพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยผู้ชายเด็กน้อยมันก็หนึ่งเนาะแต่ว่าเขาก็เชิงวัยรุ่นแล้วเนาะสิบสามปีสิบสามปีก็จับเอาเด้อจดไว้อืมแล้วที่นี่เขาชูบอกว่ายังกันนี่สิบสามแต่ยายสนน่ะตีตีว่าอันเด็กน้อยผู้ชายน่ะอาจจะเป็นห้าเด้อพี่น้องเด้อห้าสามหรือเปล่าเอาว่ากันจดเอาพี่น้อง <laughs> อยากได้หลายตัวจดเอาเด้ออีที่นี่อือแล้วที่นี่อันพ่อไปพูดไปเคลียร์กันนะพี่น้องเอ้ยนี่แหละอันพ่อแม่เข้ามาพี่น้องเอ้ยพี่น้องฝ่ายชายพี่น้องฝ่ายชายมาซื้ออะไรมารู้ไหมซื้อไก่ย่าง <laughs> ซื้อไก่ย่างมาโยนให้อีกเท่าดองกันฝ่ายผู้หญิงโอ้ยอยากสนุกในฝันพี่น้องเอ้ยยายสนไม่ต้องจดสคริปต์เลยเพราะว่ามันอยู่ในสมองยายสนพี่น้องเอ้ยยายสนฝันมาอย่างกันนั่น อันอันเถาดองผู้ชายนะเถาดองทั้งฝ่ายผู้ชายกับมาโยนปิ้งไก่เด้อพี่น้องเอ้ยโยนปิ้งไก่ก็โยนป่าให้โยนป่าแห้งให้ เออเท่านั้นก็กินใหญ่แล้วทั้งกินทั้งเครียดพี่น้องเอ้ยจะก็กินยังไงไอ้กินไก่นะพี่น้องเอ้ยไอ้กินตีนไก่เขาขี้ไก่มากินเพราะเขาเขากินไอ้พอเขากินเขากับเขาทำไมถึงถึงถึงเป็นอย่างกันนี่พี่น้องช่วยยายสนตีน้ำเด้อเขากินไปนำแต่เขาเอามือจุ่มขี้ดินไปนำแล้วเขาก็มากินเอามือไปจุ่มขี้ดินเขามาแล้วก็เอามากินพี่น้องเอ้ยมันจะออกเลขร่างไหมเอาไปใหญ่เราเด้อยายสน <laughs> มันจะออกเลขร่างไหมพี่น้องเอ้ยไอ้เขากินไก่นะอ่ากินไก่นะนะพี่น้องเอ้ยกินไก่นี่อะไรฮะเออ กินไก่แล้วที่นี่เขาเอามือไปจุ่มขี้ดินข้างล่างนะครับไม่ต้องไปจุ่มไปจุ่มก็ขี้ดินพี่น้องไปจุ่มก็ขี้ดินแล้วก็มากินไปจุ่มก็ขี้ดินแล้วก็มากินนะพี่น้องเอ้ยเอ็งกินตีอะไรเขากินไก่เออกินไก่ปะอันแล้วก็เอามาใส่ปากจุ่มขี้ดินแล้วก็ไม่ใส่ปากไก่กับเก้าปากกับแปดบ่พี่น้อง เออไก่กับเก้าปากกับแปดตตีไปหลายกับหลายอย่างเนาะพี่นี่แต่เขามีปลาแห้งมานำเก้าแปดห้าไหมพี่น้องเออมีห้ามีแปดมีเก้าอยู่นี่แหละเอาตรงนี้แหละพี่น้องเอ้ยจับเอาเองเอามาใส่กันเอาเองได้ยายสนไม่จับตัวให้พี่น้องเอ้ยนั่นแหละยายสนกับฝันมายังกัดนั่นยายสนก็เลยมาเล่าให้ฟังเด้อพี่น้องเอ้ยอันต่องวดก็คือกันยายสนวันได้กินหัวปลาปลา ปลาเข้าตั้งตัวตั้งใหญ่พี่น้องเอ้ยทำไมสรอเซเรนไปกินเนื้อมันนำไปเอาแต่หัวปลาน่ะมากินพี่น้องเอ้ยจับเอาเด้อหัวปลาเออ เออก็กินเออกินกับเก่าเออหัวกับห้าปลากับแปดเออจับเอาพี่น้องเอ้ยจับเอาเองยายสนไม่จับให้เด้ออีทีนี่เออถ้าจับให้แล้วมัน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 ยังไงล่ะ มันพลาดพี่น้องเอ้ยที่นี่ถ้าพี่น้องจับเอาเองเลยอืมหรือว่าจะให้ยายสนจับให้เดี๋ยวถ่ายคลิปยายสนก็จะจับให้แต่ก็มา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 พิจารณาญาณในการรับชมกันเอาเองเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าว่ายายสนถ้ายายสนตีพิษเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเห็นไหมเหล่าเที่ยวที่แล้วอ่ะฝันเห็นช้างสองตัวก็บอกอยู่ช้างสองตัวก็เก้าเก้าไหมพี่น้องตะของก็สี่โอ้ยเลขออกมาง่ายค่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าเออแล้วที่นี่ยายสนก็ฝันอีกเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าฝันยังไงรู้ไหม ฉันฝันต่องวดมีคนมาเรียกบอกฉันฉันว่าเลขออกแล้วทำไมมาบ้าแท้ฉันว่ากันนี่เออตั้งแต่เลขไม่ไม่ออกทำไมไม่แม่บอกฉันว่าละว่าเออเลขเลขออกอะไรไอ้ไอ้ไอ้เก้าสี่ว่าละว่าก็มันออกไปแล้วจะมาเรียกอะไรฉันว่าจังกันนี่เด้พี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าสสรเซเลเนาะพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าเออที่นี่เข้ามาเรียกบอกยายสนน่ะอันเก้า เก้าสี่หนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ สี่สี่เก้าหนึ่งพี่น้องสี่เก้าหนึ่งเอาจับเอาเองพี่น้องสี่เก้าหนึ่งก็เลยบอกว่ามาเรียกบอกอะไรอีตอนนี้ว่าก็เลขมันออกแล้วแต่อีกคนนึงบอกว่ามันออกศูนย์ศูนย์ว่ะอันนี้ต่องวดดอกเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าไปจดเอ้ยอย่าไปจำเอาแล้วแต่ใครพี่น้องจะชอบเด้ออันนี้มันนานแล้วตั้งแต่ต่องวดเลยพี่น้องเอ้ยอืมก็แล้วแต่พี่น้องจะจับเอาเด้อพี่น้องจ้าพี่น้องจ้ายายสนก็ฝากไว้แค่นี้แหละใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องอ่ะเอ้ยเอาที่ตัวเลขที่ว่า ยายสนรักเด้อพี่น้องเอ้ยเอาถ้าว่าเอาตัวยายสนรักเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าเออเอาอันเก้า แปดเก้าเด้อ แปดเก้าแปดห้าเก้าหนึ่ง ห้าสาม เจ็ดห้า อันนี้ก็ว่ากันเอาเองเด้อพี่น้องเอ้ยพี่
พี่น้องเอ้ยยายสนลืมตัวหนึ่งเด้อค่ะสองศูนย์สี่พี่น้องจ๋า
พี่น้องจ๋าเออซื้อเลขไม่กลับตับแตกเด้อเออฉันสิบอกให้เออซื้อเลขไม่กลับตับแตกก็เออก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเอ้ยเออใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋ารักถึงเอาชอบถึงเอาเขาได้มาจากไหนก็จับใส่กันก็ดูเอาเด้อพี่น้องเอ้ยอืมยายสนก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าเขาหมุนอยู่ทางนู้นยายสนมาฝันอยู่นี่ยายสนก็มาเล่าสู่พี่น้องฟังยายสนก็ว่าจะไม่ทำดอกที่นี่ก็ เอฟ ซี ทั้งหลายพี่ๆน้องๆทั้งหลายที่ว่าเคยถูกก็ยายสนเนาะที่เขาตีเป็ดเนาะพี่น้องเอ้ยเขาก็ถูกเอิ้น ถูกไอ้ที่ว่าสามสี่งวดที่ว่ายายสนเริ่มทำมาเขาก็ถูกนำอยู่สามสี่งวดติดๆกันแต่พักหลังนี่ ที่นี่งวดนี่ยายสนไม่ซื้อดอกเพราะถ้ายายสนร้อยซื้อมาไล่ละเลขมันไม่ออกพี่น้องเอ้ยยายสนพาดวงเขาพิษแต่ที่นี่ยายสนน่ะไม่ซื้อ งวดนี่ยายสนบอกตรงๆยายสนไม่ซื้ออาจจะออกเด้อพี่น้องเอ้ยถ้ายายสนซื้อแล้วมันไม่ออกอืมเพราะว่าดวงยายสนอาจจะว่าไปเผื่อแผ่พี่น้องก็ได้พี่น้องจ้าพี่น้องจ้าก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าไม่มีใครบังคับกันเนาะอืมรักถึงเอาชอบถึงเอาสาธุก็ให้เฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะทุกท่านทุกคนที่ได้เข้ามาชมคลิปของยายสนชีวิตในฟินแลนด์เด้อค่ะให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าให้ปลอดภัยจากโรคที่โรคระบาดทุกวันนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะไม่ว่าจากต่างประเทศหรือประเทศไทยเป็นประเทศเพื่อนบ้านทุกท่านทุกคนค่ะรักทุกคนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ